สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่ในช่วง 108 รีวิวกับ acousticthai.net นะครับ วันนี้ผม HM มาอยู่ที่ร้าน Guitar Room ก็ทางร้านนี้ตั้งอยู่ที่สุขุมวิทซอย 26 นะครับ ถ้าใครเดินทางมาจากรถไฟฟ้าก็สามารถลงได้ที่ สถานีพร้อมพงษ์ แล้วก็เดินทางมาจน สุดถนนพระราม 4 นะครับ อาจจะอยู่ค่อนไปทางพระราม 4 มากกว่านะครับ K Village ก็หาไม่ยากครับ ขับตรงมาจากทางสุขุมวิทก็มองเห็นได้ง่าย หรือถ้าใครมาจากพระราม 4 ก็ใกล้เลยนะครับ วันนี้ทางร้านเอื้อเฟื้อกีตาร์ที่เป็นกีตาร์พรีเมียมคุณภาพสูง แล้วก็เพิ่งเปิดตัวในปี 2018 นี้เองนะครับ เป็นกีตาร์ที่เน้น character เป็นไม้ Black Walnut นะครับ แล้วก็โทนที่เห็นเนี่ยก็คือเป็นโทนที่เรียกว่าเป็น Amber Tone หรือว่า Amber Burst นะครับ คำว่า Amber Burst ของมาตินเนี่ยก็จะคล้ายๆกับคำว่า Sunburst ที่เรารู้จักกันนั่นแหละ แต่ว่าจะเน้นออกสีเหลืองอำพันสีอ่อนๆนี่ครับอย่างตัวนี้จะ burst ออกมาแล้วจะเป็นสีเหลืองสวยงามนะครับ ถ้าใครชอบสีแบบวินเทจตัวนี้น่าจะเหมาะมากเลย เพราะว่า ผมรู้สึกว่าเล่นแล้วมันได้ความรู้สึกที่ค่อนข้างจะขลังดีนะครับ แล้วก็ body ที่ให้มา <coughs> มี 2 แบบให้เลือก ถ้าใครชอบแนววินเทจแนวดั้งเดิมเลยก็จะเป็นตัวนี้ครับ ตัว DE จะเป็นทรง Dreadnought ที่ ให้เสียงที่ค่อนข้างกลมกล่อมในทางย่านสูงแล้วก็ย่านต่ำชอบตีคอร์ดก็จะอิ่มไม่บางเกินไป แล้วก็ใครที่ชอบเล่น picking finger style เสียงก็จะอุ้มหนาๆเหมาะกับการร้องเล่นในเพลง สไตล์ต่างๆนะครับ เพลงป๊อปก็ได้ เพลงคันทรีเพลงบลูส์เก่าๆก็ได้นะครับ แนว วินเทจหน่อยๆ ก็เหมาะกับกีตาร์ทรง Dreadnought DE ตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวนะครับด้านขวาผมนี่ ก็ เป็นทรง GP CE GP ก็คือเป็นทรง Grand Performance Performance ก็คือการเอาไปเล่นแสดงสดในที่ต่างๆ เหมาะทั้งเล่นเปิดหมวกเล่นงานกิจกรรมต่างๆ ที่ต้องเสียบตู้แอมป์หรือว่าต้องการการเล่นที่ค่อนข้างจะครอบคลุมหลากหลาย เช่นว่ามี cutaway ตัวนี้ พอมี cutaway เนี่ยคนที่เล่นก็สามารถที่จะเล่นได้เข้ามาได้ถึง fret ในไม้ top เป็น Solid Sitka Spruce นะครับ แต่ก็จะเป็น Amber Burst ก็จะเห็นลายไม้น้อยลงนิดนึง แต่ว่า ผมว่าสวยมากเลยเคลือบทำ burst ได้สวยมากเป็น Amber Tone แล้วก็เป็นเคลือบแบบ gloss เป็น finish แบบ gloss นะครับ pickguard ก็จะเป็นลายกลับ sound hole ค่อนข้างใหญ่ตามสไตล์ของทรง D นะครับ ไม้หน้านะครับ ส่วน back กับ side ครับ ตัวนี้เป็น สิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอเหมือนกัน ดูเผินๆ ตรงนี้จะมองแล้วคล้ายๆไม้มะฮอกกานี แต่ว่าสเปคของเขาเป็นไม้ Black Walnut ไม้ Black Walnut เนี่ยจุดเด่นของเขาก็คือว่าจะให้โทนเสียงที่อยู่ระหว่างกลางไม้มะฮอกกานีกับไม้โรสวูดสองไม้ชนิดนี้นิยมเอามาทำเป็นไม้ back กับ side มาก ให้เสียงที่แตกต่างกันเล็กน้อย แต่ว่า สมมุติว่ามะฮอกกานีเนี่ยจะให้ออกแนวขรึมๆทุ้มๆหน่อย ส่วนโรสวูดเนี่ยจะให้เสียงที่ผมรู้สึกว่ามันมีย่านเบส ชัดเจนกว่าเคลียร์กว่า แต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่ว่าสไตล์ของคนเล่นแล้วก็การประกอบกีตาร์ตัวนั้นๆด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไม้ Black Walnut นะครับ คอก็จะเป็น Hardwood เรื่องของ bracing ด้านในเนี่ย ตัวทั้ง 2 รุ่นจะเป็น pattern แบบ X pattern เป็น X pattern นะครับ bracing ตัวนี้ปกติจะเป็นตัวกากบาทอยู่ด้านใน ตั้งแต่ทรงที่จะเป็นยุค pre-war แต่ว่ารุ่นนี้ shift เป็น shift X pattern ก็คือว่าจะขยับในส่วนของตัว X เนี่ยขยับสูงขึ้นมาให้ใกล้กับ sound hole มากขึ้น เพื่อเปิดพื้นที่ให้กับ soundboard ด้านนี้มีความดังกังวานมากขึ้น แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือตัว bracing ก็จะเป็น scallop ด้วย เพราะฉะนั้นเวลาเล่นอะคูสติกตีคอร์ดดังๆ หรือว่าเกา picking เนี่ยจะให้เสียงที่กังวาน Preamp ตัวใหม่ล่าสุดของ Fishman ก็คือ Matrix VT ซึ่งเพิ่มปุ่ม Enhance ขึ้นมาเพื่อ ชดเชยเสียงให้มีความดังกังวานมากขึ้นนะครับ ปุ่มโดยทั่วไปก็จะมี 2 ปุ่มด้านบนที่แปะอยู่ด้านใน Sound Hole ก็คือ Volume กับ Tone ตัว Volume เนี่ยก็คือปรับดังเบาของกีตาร์ซึ่งผมมักจะเปิดไว้เกือบเต็มเพราะต้องการขับเสียงมาให้ได้เต็มที่ ส่วนปุ่มโทนเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการ ถ้าสมมุติว่าเราปิดมันจะเป็น flat flat ก็คือไม่มีการ EQ ใดๆนะครับ แต่พอปรับมาทางย่านโทนเลื่อนมาทางด้านโทนเนี่ยมันจะเกิด การ cut เสียงกลางลงเพื่อให้เกิดเสียงแหลมกับเสียงทุ้มเนี่ยดูโดดเด่นมากขึ้น ใครที่ชอบเล่นแบบ picking ก็จะ เห็นผลชัดขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวจุดเด่นอีกตัวก็คือปุ่มจะอยู่ด้านล่างครับ ตัว volume จะอยู่ด้านล่าง เวลาผมปรับเนี่ยผมอาจจะใช้นิ้วโป้งในการเลื่อนปรับ คือถ้าปิดก็จะได้เสียงปกติของตัว Pick up นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผมเลื่อนออกไปอีกด้านหนึ่งไปให้สุดเลย มันจะทำให้เหมือนลักษณะคล้ายๆ boost เสียงขึ้นมาในคู่มือเขียนว่า louder หรือว่าทำให้ดังขึ้น แล้วก็โทนเสียงก็เปลี่ยนไปด้วย เหมือนกับมีความหนาแล้วก็มีความชัดเจนของเสียงกลางมากขึ้น เวลาผมเล่น สมมติผมอาจจะตีคอร์ดอยู่ ผมก็จะปิดตัว enhance ตัวนี้ แต่พอเราอยากจะโซโล่หรือเราอยากจะเล่น finger style ให้ตรงนั้นดังขึ้นเด่นขึ้น ผมก็จะต้องมาปรับตัวนี้ให้ boost มันดังขึ้นนะครับ ก็ทำให้เสียงค่อนข้างชัดเจน เดี๋ยวเราจะมาทดลองฟังเสียงตัว enhance ด้วยกันว่าแตกต่างกันยังไงนะครับ ส่วน แบตเตอรี่ด้านหลัง ช่องเสียบแบตเตอรี่ก็อยู่ด้านท้ายนะครับ ผมชอบตรงนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เขาแยกตัวช่องเสียบแจ็คกับตัว หมุดสำหรับสะพายกีตาร์คนละที่กัน เพราะว่าพอมาอยู่ใกล้กันเนี่ยสะพายลำบาก หรือว่า ตัวหมุดบางรุ่นเนี่ยมันจะเป็นหัวโตๆใส่สายสะพายค่อนข้างยากเหมือนกัน ตัวนี้จะแยกออกมาเป็น 2 ทาง แล้วก็ใช้แบตเตอรี่ทั่วๆไปหาซื้อได้นะครับ มาดูความแตกต่างในส่วนของ preamp หรือว่าตัวภาคไฟฟ้านะครับ ผมจะทดลอง ปิดนี้ก่อน ผมจะปิด enhance ก่อน แต่ว่าเปิด volume จะเปิดสัก8เต็ม10หรือเต็มเลยก็ได้ อันนี้ผมเปิดสุดเลย เปิดเบอร์10เลย เพื่อ ขับเสียงให้ได้ชัดเจนที่สุดนะครับ ส่วนโทนตอนนี้ผมปิดไปทาง flat flat ก็คือผมจะเลื่อนไปทางด้านซ้ายนะครับ พอ flat ปุ๊บเนี่ยเวลาเล่นเสียงจะได้ประมาณนี้ครับ ผมรู้สึกว่า piezo ค่อนข้างจะ balance ดีนะครับ จริงๆเสียงก็เคลียร์ดีแล้วนะ ทีนี้ผมจะปรับโทนมาทางด้าน color color ก็คือปรับให้เกิด EQ ขึ้นมานะครับ ผมปรับมาสุดเลย เสียงจะ bright ขึ้นนะครับ เบส จะชัดขึ้น ผมจะสลับอีกทีนะครับ ทีนี้จะไม่พูดแทรกละ ยิ่งรู้สึกได้ชัดเจนโดยเฉพาะทรง dreadnought เนี่ยพอปรับ color ให้เป็นโทนให้เป็นทาง color เนี่ยรู้สึกเสียงมันสว่างมากขึ้นตีคอร์ดและมีความเป็น American folk song มากขึ้น ทีนี้เราก็มาดูตัวสำคัญอีกตัวครับ ปุ่มด้านล่างหรือว่าตัวปรับ enhance ก็มันก็คือด้านล่างผมจะปิดก่อนนะครับ แล้วก็ลองฟังเสียง ตอนที่ไม่ได้เปิดใช้งาน ทีนี้ผมจะเปิดครับ อีกทีนะครับ รู้สึกได้ถึงความดังที่เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน แล้วก็ย่านเสียงกลางที่ผมรู้สึกได้เลยว่ามันโดดเด่นขึ้นมา เพราะฉะนั้นสมมติว่าเวลาเราเกากีตาร์ร้องเพลงไปเนี่ย แล้วก็อาจจะอยากจะไปโซโล่ต่อ ก็ ปรับตรงนี้ขึ้นมา ก็จะได้เสียงกลางที่โซโล่ได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เบสก็มีความหนาขึ้นด้วย แล้วเสียงไม่แตกพร่า มันจะไม่เกิดลักษณะของ distortion แบบพวกกีตาร์ไฟฟ้า อันนี้พอปรับปุ๊บก็จะดังขึ้น แบบมีเนื้อเสียงมากขึ้นมากกว่า ก็ใครสนใจนะครับก็สามารถมาทดลองได้ที่ร้านกีตาร์รูมนะครับซอยสุขุมวิท 26 หรือว่าสอบถามรายละเอียดได้จากทาง เพจของลิงก์ทางด้านล่างนี้ครับว่าราคาเท่าไหร่มีโปรโมชั่นอะไรบ้าง แล้วก็สเปคตัวอื่นกีตาร์ยี่ห้ออื่นไม่ว่าจะเป็น Taylor Martin Recording King หรือ Crafter เนี่ยก็จะมีที่ร้านนี้เหมือนกัน เพราะว่าทางร้านก็จะเป็นตัวแทนจำหน่ายแบบเดียวกับ Music Collection แต่ว่าจะเป็นรุ่นที่พรีเมียมกว่า เป็น high-end มากกว่านะครับ แล้วก็ มีอุปกรณ์อื่นๆด้วยเยอะแยะไปหมดเลย ก็สามารถติดต่อได้จากทางร้านโดยตรงนะครับ ก็วันนี้สำหรับใครที่อยากจะดู 108 รีวิวเทปถัดไปก็สามารถเข้าไปที่เว็บ acousticthai.net ได้นะครับ ไป 108 รีวิวมีเยอะแยะไปหมดเลย